สวัสดีค่ะ Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการแกรนด์ ล้านนา เมอริเดียนค่ะ ที่พัฒนาโดยบริษัทแกรนด์ ล้านนา เมอริเดียนจำกัด อยู่ติดถนนสายสันกำแพงสายใหม่ ทำเลที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้ค่ะ สังเกตได้ว่ามีการพัฒนาโครงการหมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการเลยทีเดียว รวมไปถึงการพัฒนาในด้านอื่น ๆ ที่กำลังตามมาค่ะ คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย เพราะโครงการนี้อยู่ใกล้กับห้างพรอเมนาดา ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง 5 นาที รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดเจริญเจริญ มหาวิทยาลัยพายัพ เชียงใหม่บิสซิเนสพาร์ค โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ และยังสามารถเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพุร้อนสันกำแพง หมู่บ้านแม่กำปอง หรือว่าจะเป็นสวนน้ำแห่งแรกของเชียงใหม่ที่ใกล้จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ค่ะ สำหรับการเดินทางมายังโครงการได้จากหลายเส้นทาง ทั้งจากถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง เลี้ยวเข้ามายังถนนสันกำแพงสายใหม่ ขับรถตรงมาผ่านสี่แยกสันกลางประมาณ 2.5 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ขวามือ หรือใครสะดวกมาจากทางถนนมหิดล ถนนวงแหวนรอบกลางและรอบนอกก็สะดวกเช่นกัน ใช้เวลาเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองหรือสนามบินเชียงใหม่ประมาณ 15-20 นาที โครงการแกรนด์ ล้านนา เมอริเดียน มีเนื้อที่กว่า 29 ไร่ กับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นจำนวน 121 ยูนิต บ้านในโครงการมีทั้งหมด 2 แบบให้เลือก ได้แก่แบบลาวิด้าและแบบเลอวาน่า บนที่ดินขนาด 55-111 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 201-267 ตารางเมตร บ้านแต่ละหลังก่อสร้างได้มาตรฐาน ภายนอกอาคารเลือกใช้โทนสีและการออกแบบตามสไตล์ล้านนาคอนเทมพอรารี ก่อสร้างด้วยระบบเสาคาน ผนังก่ออิฐแดงฉาบปูน ประตูและหน้าต่างติดตั้งกระจกเขียวกันแสงลดความร้อน บุฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา ช่วยให้บ้านเย็นสบายค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาชมบ้านตัวอย่างแบบเลอวาน่ากันก่อนค่ะ เป็นแบบบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ หน้าตาของบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ บ้านแบบเลอวาน่ามีพื้นที่ใช้สอย 267 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน ชั้นล่างออกแบบให้มีพื้นที่ส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหารเชื่อมต่อกัน ทำให้ดูโปร่งโล่ง ห้องครัวมีผนังกั้น แบ่งการใช้งานอย่างเป็นสัดส่วน ป้องกันกลิ่นและควันเข้าภายในบ้าน นอกจากนี้ยังมีห้องนอนชั้นล่าง ที่สามารถใช้เป็นห้องนอนแขกหรือว่าห้องนอนของผู้สูงอายุได้อีกด้วยค่ะ ชั้นบนมีพื้นที่ส่วนพักผ่อนของสมาชิกในบ้าน ห้องนอนใหญ่ดูกว้างขวาง มีพื้นที่ Walk-in Closet ภายในห้องน้ำแยกส่วนเปียกแห้ง พร้อมอ่างอาบน้ำภายในตัว ภายในโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับการพักผ่อนสำหรับทุกครอบครัว อาทิคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องประชุม พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านเลอวาน่าหวังว่าจะถูกอกถูกใจครอบครัวที่มีสมาชิกอยู่กันหลายๆคนนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาดูบ้านจริง ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่โครงการได้ทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และอย่าพลาดค่ะสำหรับครั้งหน้าเราจะพาคุณไปเยี่ยมชมบ้านแบบลาวิด้าซึ่งเป็นอีกหนึ่งแบบบ้านของโครงการแกรนด์ ล้านนา เมอริเดียนสำหรับวันนี้ Baania Review ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ